ลูกผสมครับ สวัสดีครับผม มาต่อไก่ด้วยมือเปล่าเนาะครับผม ไก่ปลาคันอยู่นั่นนะครับ ตั้งกล้องบ่ทันแล้วครับ สายแล้ว ไปลุ้นไปติดตามน้ำกันครับผม ติดหลุดเด้อครับผมจากหลุดบ่หลุดผมเบิ่งบ่ทันครับแต่เห็นมันดิ้นอยู่ว่างั้น เห็นแต่ดิ้นพับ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 อยู่ ลูกผสมครับ ตัวผู้ยังบ่มาเลยครับผม มาตะเลียนมาวังนั่นครับ มันเลียนมาวังติดไก่แม่ติดเลยครับผมเลียนมาอยู่ใต้ภูมิมันขันอยู่ครับผม มันบ่เห็นผมกับปลามันหก <laughs> บ่หมุดออกมาครับผม นี่ครับเสียงไก่ตัวผู้เนาะ ตัวผู้ยังขันอยู่ครับผม ยังขันเสืออยู่ครับ แต่ว่าตัวเมียเพิ่งติดครับผม <laughs> นี่ครับหน้าตาครับผม ไก่ลูกผสม เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงครับผม ห่วงกากกากด้วยว่างั้น เรียนรูรูมากครับผมมาติดก่อนไก่ผูเนาะไก่ผูขันอยู่ในป่าไกลๆครับผมมันเรียนขึ้นกลับมาเนาะ เรียนมาขันอยู่นี่แหละครับนาขึ้นนี่ไม่ยอมเขามาครับผม นี่จะเรียนมาแต่ทางใดครับนะครับ ยุ่ง ผมครับ ยังไงก็อย่าลืมเลยครับผมนักล่าถิ่นคอนสารครับผมหมานแล้วครับผม แต่ไก่เมียครับผม <laughs> ไก่เมียตัวหนึ่งครับ นักเรียนมาแต่งใดครับผมมาก่อนไก่ผูครับผม นี่นะครับ เป็นไก่เมียที่ ลูกผสมน้อยครับผม โอเคเนาะครับผมจังใดก็อย่าลืมติดตามครับผมนักล่าถิ่นคอนสารครับผม ทายบ่ทันครับผมนึกว่ามันยังบ่มาเนาะนี่เสียงไก่ผูขันกากกากตัวเมียเรียนมากกว่านะครับผม ตัวเมียเรียนเขามาติดครับผม โอ้เงึดหลาย สงสัยจิมาเตะกันบ่ครับกับผมนี่ผมเป่ามือรอเนาะ จังใดก็อย่าลืมครับผมติดตามนักล่าถิ่นคอนสารครับผม โทรศัพท์ก็รุดมือแตกไปแล้วครับผมฟาวหลายบางบางหัน โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม ให้กำลังใจกันมากครับผมขอบคุณครับ